ให้ทุกขั้นของชีวิตได้ไปต่อด้วยสินเชื่อจากธนาคารออมสิน ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
การจัดประชุมส่งเสริมการลงทุนระดับโลกเซินเจิ้นประจำปี สองพันยี่สิบห้า ส่งผลให้มีการลงนามความร่วมมือกันกว่า สามร้อยสี่สิบ โครงการ มูลค่าการลงทุนรวมกว่า เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ พันล้านหยวน หรือประมาณ สามจุดสี่หกห้า ล้านล้านบาท การประชุมครั้งนี้จัดขึ้นภายใต้หัวข้อ การเปิดกว้างเชื่อมโยงโลก นวัตกรรมนำพาอนาคต ณ เมืองเซินเจิ้น มณฑลกวางตุ้ง นอกจากกิจกรรมหลักของงานแล้ว ยังมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการลงทุนหัวข้อต่างๆ อีก เจ็ด งานและการเยี่ยมชมสถานที่ลงทุนจำนวนมาก รวมถึงการจัดงานสาขาในต่างประเทศ การประชุมครั้งนี้ได้ดึงดูดองค์กรและสถาบันเข้าร่วมกว่า หนึ่งพัน แห่ง จากกว่า สามสิบ ประเทศและภูมิภาค รวมถึงบริษัทในรายชื่อ Fortune Global ห้าร้อย และบริษัทข้ามชาติกว่า สามร้อย ราย ระหว่างการประชุมหน่วยงานภาครัฐของเมืองเซินเจิ้น ได้ลงนามในข้อตกลงความร่วมมือกับนักลงทุนที่มีศักยภาพหลายราย โครงการที่ลงนามครอบคลุมอุตสาหกรรมเกิดใหม่หลายสาขา รวมถึงเทคโนโลยีสารสนเทศอิเล็กทรอนิกส์ วัสดุใหม่ และชีวเภสัชภัณฑ์ เมืองเซินเจิ้นได้กลายเป็นศูนย์กลางการลงทุนระดับโลกแล้ว การจัดประชุมส่งเสริมการลงทุนระดับโลกเซินเจิ้นประจำปี สองพันยี่สิบห้า ส่งผลให้มีการลงนามความร่วมมือกันกว่า สามร้อยสี่สิบ โครงการ มูลค่าการลงทุนรวมกว่า เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ พันล้านหยวน หรือประมาณ สามจุดสี่หกห้า ล้านล้านบาท การประชุมครั้งนี้จัดขึ้นภายใต้หัวข้อ การเปิดกว้างเชื่อมโยงโลก นวัตกรรมนำพาอนาคต ณ เมืองเซินเจิ้น มณฑลกวางตุ้ง นอกจากกิจกรรมหลักของงานแล้ว ยังมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการลงทุนหัวข้อต่างๆ อีก เจ็ด งาน และการเยี่ยมชมสถานที่ลงทุนจำนวนมาก รวมถึงการจัดงานสาขาในต่างประเทศ การประชุมครั้งนี้ได้ดึงดูดองค์กรและสถาบันเข้าร่วมกว่า หนึ่งพัน แห่ง จากกว่า สามสิบ ประเทศและภูมิภาค รวมถึงบริษัทในรายชื่อ Fortune Global ห้าร้อย และบริษัทข้ามชาติกว่า สามร้อย ราย ระหว่างการประชุมหน่วยงานภาครัฐของเมืองเซินเจิ้น ได้ลงนามในข้อตกลงความร่วมมือกับนักลงทุนที่มีศักยภาพหลายราย โครงการที่ลงนามครอบคลุมอุตสาหกรรมเกิดใหม่หลายสาขา รวมถึงเทคโนโลยีสารสนเทศอิเล็กทรอนิกส์ วัสดุใหม่ และชีวเภสัชภัณฑ์ เมืองเซินเจิ้นได้กลายเป็นศูนย์กลางการลงทุนระดับโลกแล้ว